หมักถั่วยาวทอนาลินเลย โอ้ยยกยกยกขึ้นลูกยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น อ๋อ Look at that.
Listen.
Yes, sweetheart.
Jumping around the Look at it.
Very good time, princess. A little bit good.
Daddy, can you put the toy next to my seat?
Yes, You can take it with you.
Go, let's go. Let's go in your seat now.
My arm is hurting. Hurting.
Come on, lovely. Sit down, please. Thank you, sweetheart. Honey, look at mommy. Ah, happy, honey?
Uh,
Too sweet, Daddy.
Mm-hmm.
Target สงสัยสร้าง พุ่นน่ะสิให้ใหญ่ขึ้นขยาย จะขยายค่ะ Target นะคะวันนี้ไป Asian Market แล้วก็แวะ Target ค่ะ น้องณลินอยากได้ของเล่นใหม่อีกแล้วค่ะ ก็เลยมาค่ะ That's what I talking about, lovely. Come on, let's go. อ่า Nine. Okay, put down. Good job. ของเล่นของเล่นได้แล้วค่ะ สมใจละ Happy now, darling?
Yeah.
Yes, sweetheart.
I don't know.
You hungry?
You pick.
I pick?
Yeah. I'm hungry.
Uh, what do you think? You want to go now?
Let's go. Go.
Can we just see if they're there? And if they're there, can I take a picture?
Maybe.
Whoa.
นี่ค่ะของที่ได้มาวันนี้ค่ะ นี่ไป Asian Market ต้องการไปซื้อข้าวเหนียวนะคะ ได้ข้าวเหนียวมากระสอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็มะละกอค่ะ ต้องการไปซื้อมะละกอ แล้วก็ได้ปลาทูมาสองถุงเนาะค่ะสองแพ็คเจ็ดเหรียญโอ้ยได้มะกล้วยค่ะมะกล้วยกับหมากมังกรหมากเงาะแห้งเงาะเปลือกดำแล้วก็น้ำผลไม้แล้วก็น้ำพริกน้ำยาขนมจีน แล้วก็นารินเลือกเนี่ยค่ะ แคบหมูนะคะ ของนารินเลยเนี่ยค่ะนารินเลือกมาแบบเผ็ดว่าซั่นที่จะนำเสนอมากเลยเนี่ยค่ะ งามคักค่ะหมักถั่วเนี่ยค่ะ งามคักงามแน่หมักยาวเลยค่ะ ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ งามคักก็ได้น้ำปลาร้ามาอีกค่ะ สะสมเนาะค่ะเนาะไปยามใดต้องซื้อบ่ขวดสองขวดก็ว่ากันไปค่ะมันนี่งวดนี้เอาของสุนารีมานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ Asian Market ได้มาแค่นี้ค่ะ ได้มาแค่นี้ค่ะ Asian Market เพราะว่าอยู่ไกลบ้านขับรถไปบ่กี่นาทีก็ถึงเนาะค่ะ อยากกินยามใดก็ไปยามนั้น บ้านอยู่บ่ไกลซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ Target ได้ของมาแค่นี้ค่ะ Target ต้องการไป Target เนี่ยค่ะ ซื้อน้ำยาโกกผมหงอกค่ะ เนี่ยซื้อน้ำยาโปกโกกผมหงอกนะคะ เพราะว่าผมขาวผมดำมาเยอะแล้ว ยิ่งแก่ก็ยิ่งหงอกได้ผมก็เลย แล้วก็ได้เสื้อผ้า เสื้อผ้าให้น้องณลินเนาะค่ะ กางเกงขายาวให้น้องณลินจะไปแคนาดาวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะ ไปแคนาดาวันที่ยี่สิบห้าต้องการกางเกงขายาวเพราะว่าทางนู้นจะหนาวกว่าเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ขานางดูค่ะ ขานางยาวขึ้นค่ะ เนี่ย Target ได้มาแค่นี้ค่ะ root beer แล้วก็เนี่ยชอบใส่น้ำยา อันนี้อ๋อ over there ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ Target เนาะค่ะเนาะได้น้ำยาซักผ้ามาค่ะ น้ำยาซักผ้า เนี่ยยี่ห้อนี้โอ้ย ติดเสื้อผ้าทนนานมากนะคะ ยี่ห้อเนี่ย น้ำยาซักผ้ายี่ห้อนี้แม่บ้านชอบค่ะ มันหอมดีค่ะ หอมมาก หอมไม้ค่ะ นี่แหละค่ะ ไปแล้วฝนตกแดดออกค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝนตกแดดออก